นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนเย็นตอนนี้ก็โอ้โหว่าจะพาไปดูโซนของถมนะครับพอดี ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับ นี่ ของถมนะครับ ก็จะคลุมผ้าให้อย่างนี้นะครับกันฝุ่นกันฝนให้ นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะเปิดให้นะครับคลุมผ้าเต็มเนี่ยคือตะกร้าเขียวทั้งหมดเลยนะ รื้อได้นะแอบเปิดดูไหมเนี่ยอ่ะ เนี่ย แอบเปิดดูได้นะครับ แต่ตอนเช้าเดี๋ยวน้องๆก็จะเปิดให้นะครับ ส่วนมีทางนี้นะครับการปรุงการเปลือกนะครับ ชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับ ก็มาเลือกมาลื้อเอาดูครับ นี่อะไรเนี่ย นี่ดูบล็อก นะครับ ปีกข้างอะไรเนี่ย มาเลือกได้เลยครับ โอ้ยังเยอะมากมายนะครับ ของยังเยอะอยู่นะ แล้วก็จะมีมาเติมแล้วด้วยนะครับ มีมาเติมให้เรื่อยๆนะครับ เพราะมันมีงานเหมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนคอท่อปลายท่อ โอ้โห นี่ ดูดิ เยอะมากมาย มาเลือกเอาเลยนะครับ มาเลือกเอาเลยคอท่อปลายท่อนะฮะใครสนใจมาเลือกเอาเลยเยอะจริงๆนะครับ ดูดิ ไม่รู้คอรุ่นอะไรยังไง นี่ ถูกทิ้งๆนะครับ ขายถูกๆนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็มาเลือกเอา นะครับ ใช้รายได้เลือกเอาไปนะครับ นี่เปิดให้ทุกวันนะ เปิดบริการให้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับใครจะมาก็รีบมานะครับ โซนของถมโซนเชียงกงโซนอะไรมีมากมายเนี่ยตะกร้าเขียวทั้งนั้นเลย นี่นะครับ รอก็อยู่โซนโน้นนะครับ ตอนนี้เรารื้อตะกร้าเขียวออกมาเพิ่มให้นะครับเมื่อก่อนมันจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ตอนนี้มันลงเพิ่มให้อีกเยอะมากมายนะครับ ใครสนใจมาดูหน้าร้านได้เลยนะครับ พวกนี้มาดูได้เลยนะครับมา